แอฟทักษอรช็อตฟีลลั่นถ้าผู้ชายพูดแบบนี้คือผู้ชายเจ้าชู้หรือเปล่าชาวเน็ตถึงกับเห็นด้วยกันเพียบ เรียกว่าช็อตฟีลกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาในอินสตาแกรมของโพลีพลัสได้ออกมาเผยคลิปตัวอย่างรายการสามแซ่บที่มีเกรทวรินธรเต้ยพงศกรและน้ำตาลพิจิกขณามาเป็นแขกรับเชิญพร้อมกับแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าผู้ชายพูดคะขาคือผู้ชายที่อ่อนโยนค่ะแม่แฮชแท็กรักเขาตอนที่หนุ่มกรรชัยและหนุ่มเกรทวรินธรพูดคุยกันเรื่องผู้ชายที่พูดเพราะอย่างคะขาซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีความคิดเห็นอย่างตรงกันว่าไม่เห็นจะแปลกที่ผู้ชายพูดกับผู้หญิงว่าคะขาเลยโดนแม่แอฟทักษอรสวนขึ้นมาทันทีว่ามันเป็นเรื่องไม่แปลกของผู้ชายเจ้าชู้หรือเปล่าถามจริงๆแบบไม่มี inner อะไรเลยขณะที่แม่แอฟทักษอรเนี่ยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบว่าไม่ได้ตั้งใจจะช็อตฟีลเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
พูดกับผู้หญิงว่าคะไหมคะขาไหม
ค้าขาค่ะ
คะขาใช่มันเป็นเรื่องแปลกเหรอวะเราพูดคะขา
ใช่
ไม่แปลกไม่แปลก
น่ารักหนูก็ดูดี
ใช่ป่ะเออมันก็ไม่แปลกนี่หว่าใช่ป่ะ
มันเป็นเรื่องไม่แปลกของผู้ชายเจ้าชู้เปล่า
ใช่
อุ้ย
ไม่
อุ้ย
เองเลย
แม่
ถามจริงๆแบบไม่มี
ไม่มี
inner อะไรเลย
บางทีน่ารักจังค่ะ
เอางี้เอาแบบบริสุทธิ์ใจเลยเอาแบบบริสุทธิ์
เออ
ถ้าวันหนึ่งพี่ไผ่ลุกมาพูดค้าขากับผู้
เออ
ใช่ไหมเราจะเริ่มแบบสงสัยแล้วนะ
หญิงหนูก็คงแบบ เอ๊ะ มีกลิ่น
ตกใจไม่
ต่อมาค่ะในขณะที่แม่แอฟทักษอรเนี่ยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ตอบเอาไว้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะช็อตฟีลเลยซึ่งก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยการกับแม่แอฟทักษอรกันเป็นจำนวนมากงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านแม่แอฟเนี่ยถึงกับลั่นกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะช็อตฟีลพี่หนุ่มกรรชัยสุดๆทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยและหนุ่มเกรทวรินธรเนี่ยถึงกับร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียวละค่ะเมื่อหนุ่มกรรชัยเนี่ยได้พูดกับหนุ่มเกรทว่าผู้ชายที่พูดเพราะพูดค้าขาเนี่ยน่ารักมากๆและเป็นผู้ชายที่ดีมากๆพูดเพราะมากๆนั่นเองค่ะทำให้ทางด้านแม่แอฟทักษอรเนี่ยถึงกับช็อตฟีลกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะว่าถ้าผู้ชายพูดแบบนี้เนี่ยคือเป็นผู้ชายพวกเจ้าชู้หรือเปล่างานนี้เนี่ยทำให้หนุ่มเกรทวรินธรถึงกับร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียวละค่ะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเห็นด้วยกันไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ